ไม่ต้องสงสัยเลยว่าประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยเรื่องราว และการค้นพบที่น่าสนใจ แต่บางครั้งเราก็สะดุดกับวัตถุโบราณ ที่ทำให้แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญยังต้องเกาหัว คุณอาจคุ้นเคยกับโบราณวัตถุลึกลับเหล่านี้ แต่ก็ยังมีการค้นพบที่น่าพิศวงอีกมากมาย ที่รอการสำรวจ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ วัตถุโบราณลึกลับที่นักวิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ ซึ่งคุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ กลไกแอนติคิเทรา ค้นพบในซากเรืออับปาง นอกชายฝั่งเกาะแอนติคิเทราของกรีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง กลไกแอนติคิเทราเป็นอุปกรณ์กรีกโบราณที่ซับซ้อน ซึ่งมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปีก่อนคริสตศักราช กลไกทองสำริดอันประณีตนี้ประกอบด้วยเฟือง และแป้นหมุนจำนวนมาก และเชื่อกันว่าเป็นเครื่องคำนวณทางดาราศาสตร์ในยุคแรกๆ แม้จะมีความซับซ้อนที่น่าทึ่ง แต่นักวิจัยก็ยังไม่สามารถระบุวัตถุประสงค์ที่แน่นอนของมัน และวิธีที่ชาวกรีกโบราณใช้มันได้ อันดับที่ เก้า แบตเตอรี่แบกแดด แบตเตอรี่แบกแดดถูกค้นพบในอิรักในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เป็นชุดของสิ่งประดิษฐ์ สาม ชิ้น ได้แก่ หม้อเซรามิก ท่อทองแดง และแท่งเหล็ก ย้อนหลังไปถึงยุคจักรวรรดิพาเทีย สองร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราช จนถึงปีคริสตศักราชที่ สองร้อยห้าสิบ แบตเตอรี่นี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญ งงงวย เนื่องจากความสามารถในการสร้างประจุไฟฟ้าเมื่อเติมของเหลวที่เป็นกรด เช่นน้ำส้มสายชู ในขณะที่บางคนเชื่อว่ามันถูกใช้สำหรับการชุบโลหะด้วยไฟฟ้า แต่บางคนก็แย้งว่ามันอาจเป็นที่เก็บม้วนหนังสือศักดิ์สิทธิ์ จุดประสงค์ที่แท้จริงของมันยังคงเป็นปริศนา อันดับที่ แปด แผ่นหินจีนโบราณ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นักโบราณคดีชาวจีนได้ค้นพบหิน รูปร่างคล้ายแผ่นลึกลับหลายก้อน ในถ้ำบนภูเขาบาหยันหา แผ่นหินเหล่านี้มีอายุย้อนไปถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ปี ถูกสลักด้วยอักษรอียิปต์โบราณขนาดเล็กที่อ่านไม่ออก บางทฤษฎีเสนอว่าหินเป็นหลักฐานของอารยธรรมมนุษย์ต่างดาวโบราณ ที่เคยมาเยือนโลก ในขณะที่บางทฤษฎีเชื่อว่าอาจเป็นเครื่องดนตรีโบราณ ที่มาและจุดประสงค์ของแผ่นหินโบราณเหล่านี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักวิจัย อันดับที่ เจ็ด ต้นฉบับวอยนิช ต้นฉบับวอยนิชถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เป็นหนังสือขนาด สองร้อยสี่สิบ หน้า ที่เต็มไปด้วยภาพประกอบที่ซับซ้อนและภาษาเข้ารหัสที่ไม่มีใครรู้จัก ย้อนกลับไปเมื่อต้นศตวรรษที่ สิบห้า ต้นฉบับนี้ได้ทำให้นักวิทยาการเข้ารหัสลับ และนักภาษาศาสตร์ต้องงุนงงมานานหลายทศวรรษ แม้จะมีความพยายามนับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ไม่มีใครสามารถถอดรหัสข้อความ หรือกำหนดความหมายของภาพวาดที่มีรายละเอียดได้ บางทฤษฎีแนะนำว่ามันอาจเป็นข้อความรหัสเล่นแร่แปรธาตุหรือนิยาย แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของมันยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ หก รายชื่อกษัตริย์สุเมเรียน ค้นพบในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ รายชื่อกษัตริย์ของชาวสุเมเรียน ถูกบันทึกเป็นแผ่นดินเหนียวที่บันทึกเชื้อสายของกษัตริย์ชาวสุเมเรียน สิ่งที่ทำให้โบราณวัตถุชิ้นนี้ดูน่าฉงน ก็คือมันระบุว่ากษัตริย์บางพระองค์ครองราชย์ยาวนานนับหมื่นปี ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนโต้แย้งว่าตัวเลขเหล่านี้อาจแปลผิดหรือพูดเกินจริง แต่ในขณะที่คนอื่นๆเชื่อว่า รายชื่อดังกล่าวเป็นหลักฐานของอารยธรรมขั้นสูงในสมัยโบราณ หรือแม้แต่การแทรกแซงจากนอกโลกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ อันดับที่ ห้า แผนที่เมืองแอตแลนติสที่หายสาบสูญ แผนที่โบราณนี้สร้างขึ้นในปี หนึ่งห้าหนึ่งสาม โดยพลเรือเอกชาวเติร์กพิรีเรอิส ซึ่งสร้างความสับสนให้กับนักประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน แผนที่ดูเหมือนจะแสดงภาพที่ถูกต้องของแนวชายฝั่งอเมริกาใต้ แอนตาร์กติกา และแม้แต่เมืองแอตแลนติสที่สาบสูญในตำนาน อย่างไรก็ตาม แอนตาร์กติกายังไม่ถูกค้นพบอย่างเป็นทางการ จนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่า พีรีเรอิสรู้จักทวีปนี้ได้อย่างไร บางคนคาดเดาว่าแผนที่อ้างอิงจากแหล่งข้อมูลก่อนหน้านี้ที่สูญหายไปแล้ว ในขณะที่คนอื่นๆ เสนอคำอธิบายที่แปลกประหลาดกว่านั้น อันดับที่ สี่ แผ่นจารึกรองโก รองโก แผ่นจารึกรองโก รองโก ซึ่งค้นพบบนเกาะอีสเตอร์ในศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นแผ่นไม้ที่จารึกด้วยอักษรลึกลับ ที่ยังไม่ได้รับการถอดรหัส สัญลักษณ์ที่ใช้บนแผ่นจารึกเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเกาะนี้ ซึ่งไม่เหมือนกับระบบการเขียนใดๆที่พวกเรารู้จัก มีการเสนอทฤษฎีต่างๆมากมายเกี่ยวกับจุดประสงค์ของแผ่นจารึก ตั้งแต่ตำราทางศาสนาไปจนถึงบันทึกลำดับวงศ์ตระกูล แต่ความหมายที่แท้จริงนั้นยังคงเป็นปริศนา อันดับที่ สาม ผ้าห่อศพแห่งทูริน ผ้าห่อศพแห่งตูรินเป็นผ้าป่านที่มีภาพลักษณ์จางๆ ของชายที่บางคนเชื่อว่าเป็นผ้าห่อพระศพของพระเยซูคริสต์ ต้นกำเนิดของผ้าห่อศพนั้นไม่แน่นอน เนื่องจากการวัดค่าเรดิโอคาร์บอนทำให้เราพอสรุปได้ว่าอาจถูกสร้างขึ้นในช่วงปีคศ หนึ่งสองหกศูนย์ ถึง หนึ่งสามเก้าศูนย์ อย่างไรก็ตาม บางคนอ้างว่าผลการวัดช่วงเวลาอาจมีข้อบกพร่อง เนื่องจากผ้าห่อศพอาจมีอายุที่เก่ากว่านั้นมาก แม้จะมีการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์อย่างกว้างขวาง แต่กระบวนการที่แน่นอนในการสร้างภาพบนผ้านั้น ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด ซึ่งก่อให้เกิดการถกเถียงที่น่าหลงใหลอย่างต่อเนื่อง อันดับที่ สอง โดเดคาเฮดราแห่งโรมัน โดเดคาเฮดราแห่งโรมันมีขนาดเล็ก กลวง เป็นวัตถุทองแดงหรือหินที่มีหน้าห้าเหลี่ยมสิบสองหน้า แต่ละหน้ามีรูปลมตรงกลาง ค้นพบทั่วยุโรปจากศตวรรษที่สองหรือสาม จุดประสงค์ของพวกเขายังคงเป็นปริศนา ทฤษฎีมีตั้งแต่เชิงเทียนไปจนถึงอุปกรณ์การวัดแบบโบราณ แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน อันดับที่หนึ่ง เหรียญเพนีโบราณ เหรียญเพนีที่ว่านี้ถูกค้นพบในรัฐเมนของสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเหรียญของชาวนอร์สที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี ก่อนการมาถึงโลกใหม่ของคริสโตเฟอร์โคลัมบัส อยู่นานหลายศตวรรษ การมีอยู่ของเหรียญในอเมริกาเหนือนี้ได้จุดประกายการถกเถียงในหมู่นักประวัติศาสตร์ เนื่องจากนี่อาจเป็นการบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ในการติดต่อระหว่างชาวไวกิ้งและชนพื้นเมืองอเมริกัน มานานก่อนที่จะมีการสำรวจทวีปยุโรปอื่นๆเสียอีก เรื่องราวที่แท้จริงเบื้องหลังสิ่งประดิษฐ์ลึกลับนี้ยังคงเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่เย้ายวนใจ อดีตของเราเต็มไปด้วยความลึกลับนับไม่ถ้วนที่รอการไข และสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆของปริศนาที่น่าสนใจในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ สิ่งประดิษฐ์ใดที่คุณสนใจมากที่สุด คุณรู้จักวัตถุโบราณที่ท้าทายคำอธิบายหรือไม่ แบ่งปันความคิดของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง